วันสำคัญพ่อแกก็ไม่ยอมมาแถมเอาของแบบนี้มามั่นลูกสาวฉันอีกเหรอ
จริงๆแล้วสินสอดทองมั่นอยู่ในรังผลไม้นี้
ไม่มี ไม่เห็นมีอะไรเลยค่ะคุณแม่
แกคิดว่างานมั่นลูกสาวฉันเป็นเรื่องตลกเหรอ
แต่ผมเอาของมั่นใส่ในนี้จริงๆนะครับ
แกเอากลับไปให้พ่อแกกินเถอะ หูยอย่าว่าฉันงกเลยค่ะลูกสาวฉันทั้งสวยทั้ง perfect ค่าสินสอดเงินสด400,000ทองอีก10 บาทไม่ถือว่าแพงหรอกค่ะ
แต่เขาเพิ่งคบกันนะครับ น่าจะให้เขาดูใจกันนานกว่านี้หน่อย
คุณพ่อไม่ชอบขี้หน้าหนูใช่ไหมคะ ถึงไม่อยากให้เราแต่งงานกัน
ไม่ใช่อย่างนั้นนะลูก การแต่งงานมันเรื่องใหญ่ หนูเพิ่งคบกันได้ไม่ถึงเดือน มันพิสูจน์ความรักกันยังไม่ได้หรอกลูก
โอ้ยคุณพ่อคะสมัยนี้ความรักมันติดจรวดปุ๊บปั๊บหนุ่มสาวเขาก็รักกันแล้วค่ะ
มิว แกว่าไง
ผมรักบีมครับผมจะแต่งงานกับบีม
ถ้าลูกชายผมเขาโอเค งั้นก็ตามนั้น
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
ขอบคุณครับคุณพ่อ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะครับ
รีบไปรีบมานะมิว
คุณแม่คะ เดี๋ยวหนูขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ได้สิลูก
ค่ะ
ผมใกล้ถึงแล้วครับแล้วคุณพ่อล่ะครับถึงไหนแล้วครับครับรีบๆมานะครับเดี๋ยวคุณแม่ของน้องบีมเขาจะรอ ครับคุณพ่อ
มิวมิวมิวเกิดเรื่องแล้วลูก
ครับคุณพ่อเอ๊ะนั่นแม่จุ๋มนี่
มิวมิวลูก มิวมิวเกิดเรื่องใหญ่แล้วลูก
เกิดเรื่องอะไรครับคุณแม่
หนูบีมหนูบีมหนีงานมั่น
ฮะน้องบีมหนีงานมั่น เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ไงครับคุณแม่
ไม่รู้เหมือนกันลูกน่าจะน้อยใจที่คิดว่าพ่อของหนูไม่ชอบเขา
โถบีม แล้วคุณแม่โทรหาน้องบีมยังครับ
โทรแล้วแต่บีมไม่ยอมรับบีมลูกแม่อย่าทำให้แม่ขายขี้หน้าเลยนะลูก
คุณแม่ พี่มิ้ว หนูขอโทษ
บีม
บีม
บีมลูก
บีมพี่เป็นห่วงบีมมากเลยนะรู้ไหม
บีมรู้ บีมขอโทษนะพี่มิ้ว บีมผิดไปแล้ว
ไม่เป็นไรบีม
มิวนี่มันหมายความว่ายังไงอะลูก
ถ้าผมบอกว่านี่คือของมั่นคุณแม่จะว่าไงครับ
วันสำคัญพ่อแกก็ไม่ยอมมาแถมเอาของแบบนี้มามั่นลูกสาวฉันอีกเหรอมันจะหยามกันเกินไปไหม
พี่มิ้ว
ใจเย็นก่อนนะผมกะแล้วว่าทุกคนต้องไม่พอใจ คุณพ่อแค่ลองใจครับ จริงๆแล้วสินสอดทองมั่นอยู่ในร้านผลไม้นี้ ครบทุกบาททุกสตางค์เลยครับ
จริงเหรอ บีมดูสิลูก
ค่ะคุณแม่ ไม่มี ไม่เห็นมีอะไรเลยค่ะคุณแม่ พี่มิว
มันต้องมีสิ เพราะตอนขึ้นรถผมยังเห็นอยู่เลย
ไหนดูสิ ไม่มี แกคิดว่างานมั่นลูกสาวฉันเป็นเรื่องตลกเหรอ
คุณแม่ แต่ผมเอาของมั่นใส่ในนี้จริงๆนะครับ
ของมั่นเหรอ แกเอากลับไปให้พ่อแกกินเถอะ บีม
ค่ะคุณแม่
บีม
ค่ะคุณแม่
กลับบ้านลูก
ค่ะ
จะรีบไปไหนกันครับ
คุณพ่อ
มิวแกรู้ไหมว่าสินสอดทองมั่นมันอยู่ไหน
ไม่ทราบครับคุณพ่อ
มันอยู่ในกระเป๋าใบนี้ไง
แกพูดอะไรของแก ไม่ใช่ ไม่ใช่
มิวพ่อว่ามันแปลกๆนะคบกันยังไม่ถึงเดือนเร่งรัดให้แกแต่งงาน
คุณพ่อครับ ผมกับบีมรักกัน และอีกอย่างนะครับ เขาก็ไม่ได้เรียกค่าสินสอดอะไรมากมาย
ไม่รู้ล่ะถ้าวันนี้เจรจาตกลงกันได้วันมั่นพ่ออยากจะลองใจเขาสักหน่อย
ลองใจ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะครับ
รีบไปรีบมานะมิว
ออม เตรียมผลไม้ให้พี่หน่อยสิ ไม่ต้องถาม แล้วก็เอาสินสอดทองมั่นใส่ในกล่องผลไม้ด้วยนะ เออนะ คุณพ่อเขาอยากลองใจครอบครัวบีม โอเค ขอบใจมากน้องรัก
ฮะ จริงเหรอยายบีม
จริงค่ะคุณแม่ หนูได้ยินมากับหูเลยค่ะ เราต้องไม่ปล่อยไก่นะคะคุณแม่ ไม่งั้นแผนเราจะแตก
เอ แต่แม่ว่าไม่ต้องหรอก แม่มีวิธีที่เราจะได้ค่าสินสอดโดยที่หนูไม่ต้องแต่งงาน
เกิดเรื่องอะไรครับคุณแม่
หนูบีม หนูบีมหนีงานมั่น
ฮะ หนีงานมั่น เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ไงครับ
คุณแม่ พี่มิว บีมขอโทษ
บีม
บีม
เฮ้อคนสมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆ
บีมหนีแล้วค่ะคุณแม่
หยุดนะ นี่ครับ ตามล่ามานานแล้ว แก๊งหลอกให้แต่งงานแล้วชิงของมั่น
ขอโทษค่ะขอโทษฉันสัญญาว่าฉันจะกลับตัวเป็นคนดีค่ะ
พี่มิว พี่มิว พิมขอโทษ พิมรักพี่มิวนะ
เกือบแล้วไหมล่ะ
ครับคุณพ่อ
ขอเชิญตัวไปโรงพักด้วยครับ
ขอโทษนะคะฉันจะไม่ทำอีกแล้วยกโทษให้พวกฉันด้วยค่ะ
ไม่งั้นผมจะใส่กุญแจมือนะครับ
อย่านะคะ ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
นะคะ นะคะ
ความดีมันทำไม่ยากหรอก แต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างนะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
จำไว้นะคะ คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ เราไม่มีทางรู้ว่าใครเข้าหาเราอย่างจริงใจ หรือใช้เล่ห์เหลี่ยม หลอกลวงเพื่อหวังผลประโยชน์ จนกว่าคนคนนั้นจะเผยท่าแท้ออกมานะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน